สวัสดีค่ะ นางไหมไพ่ยิปซีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมยิปซี channel นะคะ ช่องแห่งการดูดวงทาง YouTube นะคะ ช่วงข้ามปีนี้อะไรจะเกิดขึ้นนะ จะมีเขาดาวไหม เขาดาวปีนี้ของคุณเป็นอย่างไรนะ เขาดาวของคุณปีนี้เป็นอย่างไรนะ ว้าว10 เหรียญเขาดาวของคุณเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์พูนสุข คุณจะมีทุกสิ่งทุกอย่าง ข้ามปี คุณจะไหว้พระสวดมนต์ อยู่กับครอบครัวอยู่กับคนที่คุณรัก หรือจะได้การติดต่อสื่อสารจากคนที่คุณรักนะคะ Judgment ก็จะเป็นช่วงแห่งการเปลี่ยนถ่าย Judgment นะคะ ช่วงการหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะคะเขาดาวของคุณจะหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย จะข้ามปีไปอย่างมีความสุขนะคะ แล้วก็จะเป็น 8 ถ้วยนะ 6 ไม้ แล้วก็ 2 ดาบ ก็จะเป็นแบบคุณจะทำใจได้ในทุกๆเรื่อง คุณจะตื่นรู้ คุณจะแบบกลับมารักตัวเอง คุณจะไม่ค่อยให้ความสำคัญกับสิ่งที่เป็น toxic กับคุณนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะตื่นรู้ คุณจะอยู่ได้ด้วยตัวเองอย่างมีความสุขนะคะ จะเป็น 7 ไม้ 4 ไม้ 1 เหรียญ 4 ถ้วย 7 เหรียญ คุณจะอยู่ได้ด้วยตัวเอง คุณจะแคร์คนน้อยลง ไม่ว่าคุณจะทำงานกับใคร คุณจะอยู่ที่ไหน ไปไหน ทำอะไรอยู่ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือคุณจะแคร์คนน้อยมากที่สุด คุณจะหันกลับมารักตัวเอง และอยู่กับตัวเองได้ดีมากๆ คุณจะหันกลับมารักตัวเอง คุณจะปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะคุณก็จะแบบปล่อยวางทำใจได้ มีจิต มีสภาวะจิตวิญญาณที่เข้มแข็งขึ้นนะคะ แต่เป็นสิ่งที่ดีมาก คุณจะอุดมสมบูรณ์พูนสุข คุณจะมีทุกสิ่งทุกอย่าง หรือถ้าคุณไม่มีในรายที่แบบไม่มีฉันก็ทำงานปกติ ก็จะเป็นแบบจิตวิญญาณของคุณจะ up level มากขึ้น จิตคุณจะแข็งขึ้น หมายถึงว่าคุณจะไม่ได้อ่อนแอกับเรื่องใดง่ายๆเลยนะคะ มาดูซิว่าแล้วข้ามปีความรักของคุณจะเป็นอย่างไรนะข้ามปีเขาดาวเนี่ย ข้ามปีเนี่ย ความรักของคุณจะเป็นอย่างไร The Hangman นะ แล้วก็ Queen เหรียญ ก็คือคุณก็จะไม่สนใจความรัก คือจะปล่อยให้แบบอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดอะไรอย่างนี้นะคะ คุณจะเป็นแบบก็ได้ ฉันจะ อยู่ของฉัน ในแบบฉบับของฉันข้ามปีไปเลยอะไรอย่างนี้นะ ถึงแม้ความรักจะ The Death หมายถึง จะจบ ในเรื่องของความรักนะ จะจบในเรื่องของความรัก จะมีความที่แบบ ไม่จำเป็นต้องมีความรัก นะคะ แต่ justice เพื่อเริ่มต้นใหม่ นี่ King of Cup ถ้าในบางรายก็อาจจะเริ่มต้นใหม่กับ คนใหม่ไปเลย หรือถ้าเป็นคนเก่าก็คือจะมีการเคลียร์ปัญหาจบปัญหาจบแบบ อุปสรรคและปัญหาทุกอย่างแล้วมาเริ่มต้นใหม่ นะ นี่ The High Priest นะ ก็จะมี การแบบ คุยกันแบบเงียบๆ มีการตกลงกันว่าจะเอายังไงนะคะ คือความรักของคุณจะมีการเปลี่ยนถ่ายและจบบางสิ่งบางอย่างเพื่อเริ่มต้นใหม่ หรือในบางรายก็เริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ไปเลยนะคะ ความรักของคุณนะจ๊ะนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นไพ่เหรียญ คือคุณแบบไพ่เหรียญเนี่ย คือคุณแบบอยู่ได้ โอเค ตกลง ฉันอยู่ได้ ถ้าคุณ คนรอบตัวคุณหรือคนรักของคุณอะไร จะต้องการแบบไหน ฉันก็โอเคก็ได้อะไรเงี้ย ก็ไม่ต้องมีข้อกังขาอะไรแล้ว คือคุณแบบสบายๆ อยู่ได้อย่างสบายๆ นะ ห้าไม้ก็ ไม่ว่า ใครก็ตามที่รายล้อม คุณหรือเขาอยู่นะคะ มีเรื่องมีปัญหาอะไร คือคุณก็แบบชิลๆอ่ะ ก็แก้ปัญหาได้ The Star มากำกับนะ คุณสามารถแก้ปัญหาได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรัก หรือการงาน หรือคนรอบข้างอะไรก็แล้วแต่ คือคุณหมายถึงว่า คุณก็แบบโอเค โอเคอยู่ได้นะ หกดาบเนี่ยหมายถึงมีปัญหาและอุปสรรคมากมาย แต่คุณสามารถที่จะแบบ ปล่อยผ่านได้ ไม่ยึดติดเหมือนที่ผ่านมา คือคุณสามารถมีความสุขได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราวของความรักแบบคุณคนรักของคุณจะเอาแบบไหนอย่างไร คุณก็โอเคได้หมดเลยนะคะ ไม่มีข้อกังขานะ แต่ก็นั่นแหละค่ะ ก็ถ้าเป็นเรื่องของความรักก็ยังไม่ชัดเจนก็คือก็มีการพูดคุยกัน มีการเปิดอกคุยกัน มีการจบปัญหา บางอย่างเพื่อเริ่มต้นใหม่ไปในทิศทางที่ดี ถ้าเป็นในเรื่องของการงานการเงินก็จะสมหวัง ถึงแม้จะเหนื่อยจะหนักก็ต้องทำงาน ฉันก็ต้องทำงาน ต่อไปฉันจะต้อง ข้ามปีไป ฉันก็หยุดไม่กี่วันฉันก็ทำงาน ก็แต่ว่าจะเป็น ในงานที่ดี ได้เงิน ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในบางรายนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ